ออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือไม่มีสอบ midterm ไม่มีสอบ final วิชาเนี่ยเกรดเกรดง่ายที่สุดแล้ว สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับแพรว pittypraew อีกแล้วนะคะในวันนี้หลังจากที่เราห่างหายจากการทำคลิปไปแสนนานมากๆเนี่ยเราก็กลับมาทำคลิปแล้วเย้ ซึ่งเราก็มาทำตามคำสัญญาที่เคยให้ไว้กับทุกคนนะคะวันนี้แพรวก็จะมารีวิวปีหนึ่งเทอมสองคณิตศาสตร์การจัดการ ตื่นเต้นมากๆคือจะบอกว่าเทอมที่ผ่านมาคือเทอมสองใช่ป่ะเราเรียนแบบเรียนออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือไม่ได้ไปมอเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย บางวิชาคือมันก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการสอนที่จะไม่เหมือนในมออะไรเงี้ยเราก็เลยจะมาพูดคร่าวๆว่าเออแบบ เรียนออนไลน์ไปยังไงไหนเล่าซีไหนบอกกันหน่อยซีอะไรอย่างนี้โอเคนี้ค่ะทุกคน คือเราก็จะมาแบ่งกันก่อนเหมือนเดิมคือจะแบ่งเป็นวิชา มกับวิชาคณะซึ่งวิชามมันก็จะเป็นวิชาที่มันขึ้นต้นด้วยแบบวิชา ที ยู อ่ะคือ ที ยู ตื้อตื้อ ที ยู ตื้อตื้ออะไรพวกเนี้ยก็คือจะเป็นวิชามทั้งหมดถ้าเป็นวิชาคณะมันก็จะแล้วแต่คณะว่าเขาจะขึ้นต้นด้วยอะไรอย่างของแพรก็จะขึ้นต้นด้วย เอ็ม เอ็ม เอ อ่ะมาเริ่มกันที่วิชามกันเลยจริงๆวิชามเทอมเนี้ยเราจะเรียนกันทั้งหมดสี่ตัวแต่ว่าแพรวเรียนแค่สองตัวอีกสองตัวแพรวเซมได้คือที่เคยบอกไปเมื่อคลิปที่แล้วใช่ไหมว่าแพรวมีการสอบ ที ยู Grade แล้วก็เซมได้ซึ่งสองวิชานั้นนะทำให้แพรวไม่ต้องเรียนแพรวก็เลยเรียนแค่สองตัวนะคะนั่นก็คือ ที ยู หนึ่งศูนย์ห้ากับ ที ยู หนึ่งศูนย์หก ที ยู หนึ่งศูนย์ห้า เป็นวิชาภาษาอังกฤษสองก็คือเป็นวิชาที่ต่อยอดมาจากภาษาอังกฤษของเทอมหนึ่ง เออเทอมหนึ่งอ่ะมันเป็น ที ยู อะไรไม่รู้จำไม่ได้แต่ว่าเป็นวิชาภาษาอังกฤษหนึ่งใช่ไหมอันนี้ก็จะเป็น ที ยู หนึ่งศูนย์ห้า เป็นภาษาอังกฤษสองคืออันเนี้ยเริ่มมีการคิดเกรดและอันที่แล้วไม่มีการคิดเกรดเป็นแค่ผ่านกับไม่ผ่านเฉยๆดังนั้นเนี่ยการตั้งใจเรียนของเรามันจะต้องแบบ active ขึ้นมากเพราะว่าฉันจะต้องได้เกรดดีนึกออกชีป้าทุกคนแต่คือจะบอกว่า ที ยู หนึ่งศูนย์ห้า ถ้าเรียนออนไลน์อ่ะคือจะสบายมากเพราะว่ามันไม่มีสอบ midterm ไม่มีสอบ final มันจะเป็นแค่ quiz งานกลุ่ม การเข้าห้องเรียนอะไรแบบเนี้ยคะแนนมันจะได้มาจากตรงนี้มากกว่าเพราะฉะนั้นถ้าเราทำ quiz ได้ดีหรือว่า ตอนสุดท้าย final คืออาจารย์จะให้เราแบบจับกลุ่มแล้วก็พูดเรื่องเรื่องที่เราสนใจ discuss กันอะไรเงี้ยแล้วถ้าเราทำคะแนนเราเนี่ยได้ดีอ่ะ มันก็จะค่อนข้างโอเคมากสำหรับเกรดซึ่งรายวิชามันเป็นรายวิชาที่เป็นภาษาอังกฤษคือมันภาษาอังกฤษที่สอนเกี่ยวกับทักษะการพูดอ่านเขียนอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นแล้วก็คิดว่า ทุกคนอะน่าจะทำได้ดีแต่ว่ายิ่งเรียนออนไลน์ก็ยิ่งทำได้ดีขึ้นไปอีกเพราะว่ามันมีสอบนั่นเองนี่ค่ะต่อมาเป็น ที ยู หนึ่งศูนย์หก เป็นวิชาที่ดิฉันชอบที่สุดเท่าที่เรียนมาเพราะดิฉันประทับใจวิชานี้มากขออ่านโพย มันคือวิชาความคิดสร้างสรรค์และการสื่อสารเฮ้ยแบบโอ้ my god คุณพี่คือชื่อมันแบบใหญ่โตโอระทึกมากหรือออกชีปะคือมันเป็นวิชาที่สนุกมากคืออาจารย์สอนสนุกที่สุดแล้วเท่าที่แบบเรียนวิชา ที ยู ทั้งหมดมาคือสนุกจริงๆมันเป็นวิชาที่อาจารย์จะสอนประมาณแบบว่ากระบวนการคิดมันจะต้องเป็นยังไงคือเราสามารถคิดอะไรแตกต่างจากความคิดเดิมที่เราเคยคิดอยู่บ้างสมมุติใช่ปะอันนี้คือกลมๆใช่ปะเราคิดเราก็แค่อยู่ในกลมๆอะแล้วความคิดมันมีข้างนอกอีกมากมายอาจารย์ก็สอนให้เราค่อยๆกระเทาะวงกลมออกเรื่อยๆเรื่อยๆจนเราแบบสามารถคิดให้เต็มวงกลมหรือคิดนอกวงกลมไปได้อีกอะคือความคิดมันสามารถคิดได้หลากหลายคิดได้หลายรูปแบบมากข้อเสียของวิชานี้คืองานกลุ่มเยอะมากด้วยความที่มาเรียนออนไลน์ไม่ใช่ออนไลน์มันจะมีข้อดีคือมันมีข้อเสียเยอะเหมือนกันคุณพี่การทำข้อสอบเอ้ยไม่ใช่เฮ้ยเอ้ยการทำงานกลุ่มการทำงานกลุ่มแบบ ออนไลน์อ่ะคือมันสื่อสารกันไม่เข้าใจเว้ยคือมันก็จะมีปัญหาเรื่องของการแบบสื่อสารการแบบจะคุยกับเพื่อนแบบเอ้ยอันนี้เพื่อนแบบไม่เข้าใจสื่อสารกันไม่เข้าใจแบบไม่เห็นหน้าแบบไม่รู้ว่าความรู้สึกของการสื่อสารมันเป็นยังไงคือเราไม่รู้ว่าเพื่อนโอเคกับสิ่งที่เราพูดไปไหมหรือว่างานกลุ่มจะต้องทำอะไรบ้างหรือว่าการติดต่ออะไรเงี้ยคือมันไม่เหมือนกันเพราะว่าแบบเราไม่ได้เจอหน้ากันเราไม่ได้นัดคุยกันเราแบบ ลำบากอะแต่คือจริงแต่ว่าถ้าภาพรวมอะคือวิชาเนี่ยคือแบบจึ้งคือจึ้งมากการเก็บคะแนนเนี่ยจะเก็บคะแนนเป็นแบบงานกลุ่มแล้วก็มีงานเดี่ยวมากมี Final Project แล้วก็มี Reflection Report ซึ่งคะแนนหลักๆอะมาจาก Final Project กับ Reflection Report ซึ่งดิฉันขอบอกเลยนะคะว่าดิฉันประทับใจในงาน Final Project ของกลุ่มดิฉันมากแบบอาจารย์ชมว่าแกคือแสดงว่าเราทำมาได้ดีแกนึกออกชีปะคือแบบงานเราจึ้งเราประทับใจหนักมากฉันเป็นคนตัดต่อวิดีโอแบบภูมิใจเวอร์แบบภูมิใจแบบภูมิใจจริงๆคือถึงแม้ว่ามันจะผ่านทรหดมากมายแต่ว่าเราก็ทำมาได้ดีซึ่งวิชาเนี่ยเก็บเกรดง่ายที่สุดแล้ว คือไม่ควรที่จะได้ต่ำกว่า A อะวิชาเนี่ยคือมันเก็บเกรดง่ายมากคือมันมันง่ายอ่ะมันแค่ส่งงานส่งงานแล้วก็ทำงานกลุ่มซึ่งอาจารย์ให้คะแนนเยอะด้วยนะคืออาจารย์แบบไม่ใช่ให้คะแนนไก่กาคือให้คะแนนเยอะเพราะฉะนั้นน่ะถ้าอยากเก็บ A วิชาเนี่ยควรเก็บควรเก็บควรเก็บ ต่อมาเป็นวิชา ที ยู หนึ่งศูนย์สาม วิชา ที ยู หนึ่งศูนย์สาม ดิฉันไม่ได้เรียนแต่ว่าเพื่อทุกๆข้อแล้วนะคะดิฉันก็เลยไปสอบถามเพื่อนที่เรียนมานะคนนั้นก็คือ หญิงเบลนี่คือรูปหญิงเบลว่าตรงนี้คือได้ไปทำการให้หญิงเบลช่วยรีวิววิชานี้มาและให้หญิงเบลอัดเสียงมาด้วยเดี๋ยวจะเปิดวิชานี้ให้ทุกคนได้ฟัง คือหญิงเบลอัดคลิปเสียงมา
วิชา ที ยู หนึ่งศูนย์สาม นะคะ หรือว่าวิชาชีวิตกับความยั่งยืน สำหรับวิชานี้นะคะ ชื่อวิชาก็คงจะบอกอยู่แล้วว่าเรียนเกี่ยวกับอะไร ซึ่งวิชานี้นะคะก็เรียนเกี่ยวกับความยั่งยืนนั่นเอง โดยจากการที่เราเรียนมานะคะ ก็จะมีการแบ่งเนื้อหาการเรียนของวิชานี้เนี่ยจะแบ่งเป็นสามส่วนใหญ่ๆเลยค่ะ ก็จะมีส่วนของวิทยาศาสตร์ เศรษฐศาสตร์ แล้วก็ส่วนของสถาปัตย์ โดยแต่ละส่วนของการเรียนเนี่ยนะคะ ก็จะมีอาจารย์ของคณะนั้นๆมาสอนเลย ซึ่งการทำแบบนี้เรารู้สึกว่ามันทำให้เราได้ความรู้ที่ตรงจุด เพราะว่าเหมือนมีอาจารย์เฉพาะทางมาสอนเรื่องนั้นจริงๆอ่าส่วนในเรื่องของการเก็บคะแนนในวิชานี้นะคะ ก็จะมีการทำแบบฝึกหัดต่างๆ งานกลุ่ม ซึ่งงานกลุ่มเนี่ยเยอะมาก อยากแนะนำให้ทุกคนจับกลุ่มดีๆ เพราะว่าเราต้องทำงานกับเพื่อนกลุ่มนี้ไปจนจบเทอมเลย แล้วก็ค่อนข้างมี quiz บ่อยนะคะ ในวิชานี้ ก็แต่ว่า quiz จริงๆก็ไม่ยากนะคะ ถ้าถ้าเรานั่งตั้งใจดูแล้วก็ฟังที่อาจารย์สอนตลอดทั้งคาบนะคะ อ่าจากการที่เราเรียนมาเนี่ยโดยส่วนตัวเราคิดว่าอ่าอาจารย์ที่เราเจอค่อนข้างจะน่ารักทำให้เราไม่ได้รู้สึกว่ามีปัญหากับวิชานี้มาก ก็ถือว่าวิชานี้ค่อนข้างดีเลยค่ะ
อ่ะ หลังจากที่ฟังหญิงเบลรีวิวเสร็จ ในฐานะคนนอกที่เห็นหญิงเบลทำงานมาโดยตลอด รู้สึกว่าหญิงเบลพูดถูกมากคือการจับกลุ่ม คือเรื่องการจับกลุ่มเนี่ยคือมันต้องจับได้จริงๆ คือหญิงเบลอะมีปัญหา ไม่ใช่เรื่องไม่ใช่ว่ามีปัญหาเราแต่คือหญิงเบลอะเขาก็จะเป็น feel แบบว่างานกลุ่มเยอะหนักมากเฟอร์แล้วแบบบางคนมันก็ช่วยทำงานบางคนไม่ได้ช่วยทำงาน ถ้าเราแบบไปจับกลุ่มที่มันบ้งอะทุกคน งานกลุ่มเราก็จะพัง และถ้าเราแบบเป็นคนทำงานแล้วคนอื่นไม่ทำคือมันก็จะแบบจะหนักที่เราคนเดียวอะไรเงี้ย คืองานกลุ่มอะเป็นการจับกลุ่มที่แบบจะต้องคิดดีๆจริงๆอะเพราะฉะนั้นเน้นย้ำการจัดกลุ่มต้องจัดดีๆนี่ค่ะคุณแม่ แต่ว่ามันไม่ใช่ว่าทุกวิชาจะให้จัดกลุ่มกันเองนะ อย่างแบบ ที ยู หนึ่งศูนย์หกของแพรวอะบาง sec อะ อาจารย์ก็เป็นคนจัดกลุ่มให้ แต่ว่าโชคดีที่กลุ่มแพรวก็มีการจัดกันเองอะไรเงี้ย คือมันก็ต้องแล้วแต่รายวิชาแล้วแต่ sec แล้วแต่อาจารย์ที่ที่เขาจะแบบสั่งงานเราด้วยนะคะ ว่ามันเป็นยังไง ต่อมาก็คือ ที ยู หนึ่งศูนย์สาม ที ยู หนึ่งศูนย์สามดิฉันก็ไม่ได้เรียนเหมือนกันแต่ว่าฉันไปให้หญิงเบลมาแล้วจ้ะ หญิงเบลช่วยได้แน่นอน มา
สำหรับวิชา ที ยู ร้อยนะคะ พลเมืองกับการลงมือแก้ปัญหาสำหรับวิชานี้นะคะ โดยความคิดเห็นส่วนตัวของเรา เรารู้สึกว่าวิชานี้อาจจะแอบน่าเบื่อนิดนึงตรงที่มันเป็นวิชาที่ค่อนข้างเป็นการทำจิตอาสา การเก็บขยะ การดูแลสิ่งแวดล้อมอะไรแบบนี้ค่ะ คล้ายๆวิชาหน้าที่พลเมืองสมัยเราเรียนมัธยมนั่นแหละค่ะ ค่ะสำหรับวิชานี้ตอนเราเรียนเนี่ยมันเป็นรูปแบบการเรียนการสอนแบบออนไลน์ทำให้เรารู้สึกค่อนข้างโชคดีนิดนึงที่เป็นรูปแบบการสอนแบบนี้ เพราะว่าทำให้เราไม่ต้องลงพื้นที่ปฏิบัติจริงมากนัก ค่ะ แต่ก็แอบเสียดายในบางเรื่องเหมือนกัน เช่นไม่ได้เจอเพื่อนเลยในการทำงานกลุ่มร่วมกันสำหรับวิชานี้นะคะ ค่ะสำหรับการเรียนการสอนวิชานี้จะเป็นวิชาที่เน้นการปฏิบัติมากกว่าการเรียนทฤษฎีค่ะ ก็จะมีการถามตอบ มีการให้เราจับกลุ่มวิเคราะห์ บทความวิเคราะห์นู่นนี่นั่นที่อาจารย์สอนนะคะ ก็คือเป็นการร่วมกันแสดงความคิดเห็นค่ะ แล้วก็วิชานี้ค่ะจะมีงานใหญ่ๆหนึ่งงานเลย คือการทำโครงงานกลุ่มร่วมกัน ให้เราคิดโครงงานหนึ่งโครงงานที่เป็นการทำเพื่อผู้อื่น หรือว่าเป็นสิ่งที่ทำและมีประโยชน์อะไรแบบนี้ค่ะ ก็จะเป็นการทำงานร่วมกันระหว่างเราและเพื่อนต่างคณะ ซึ่งการเรียนออนไลน์เนี่ยทำให้เราจับกลุ่มลำบากมาก เนื่องจากเราไม่รู้จักใครเลย แต่ว่าก็โชคดีมากค่ะที่การจับกลุ่มของเราในตอนที่เราเรียนเนี่ยค่อนข้างโชคดีที่เพื่อนในกลุ่มดี ช่วยกันทำงานดีค่ะทำให้โครงงานเราเสร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะ แล้วก็สำหรับอาจารย์วิชานี้นะคะ จริงๆมันวิชานี้แบ่งออกเป็นหลาย sec มากๆ เราเราถือว่าเราโชคดีที่เราเจออาจารย์ที่น่ารักน่ารักใจดีแล้วก็ให้คำปรึกษากับโครงงานเราจนโครงงานเราทำออกมาได้ได้ด้วยดีค่ะ
เค คือส่วนใหญ่อะเราจะ มาสรุปแหละว่าส่วนใหญ่ วิชา ที ยู จะเป็นงานกลุ่มส่วนมากอะเขาจะให้ทำงานกลุ่มอย่างของเบลอะวิชา ที ยู ร้อยที่เพิ่งเปิดให้ฟังไปเมื่อกี้ คือมันเป็นการทำโครงงาน คือความยากของการทำโครงงานมันก็มีหลาย step อะเนอะมีหลายขั้นตอนแล้วยิ่งวิชา ที ยู ร้อยอะมันไม่ได้ทำงานกับเพื่อนในในสาขาหรือว่าแค่ในคณะ แต่คือมันทำงานกับต่างคณะ ดังนั้นเนี่ยความยากง่ายของการสื่อสารอะมันก็แบบค่อนข้างที่จะแตกต่างกันไป เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ก็อยากให้ทุกคนจัดกลุ่มดีๆ แล้วก็หาเพื่อนในกลุ่มดีๆ เพราะว่า ถ้ามันทำงานกลุ่มอะคนในกลุ่มมันค่อนข้างที่จะสำคัญอะการเป็นทีมเวิร์กมันก็เลยสำคัญมาก แล้วถ้าเราทำงานกลุ่มได้ดี เพราะว่าส่วนใหญ่มันเป็นคะแนนกลุ่มใช่ไหมคะแนนของเราที่จะออกมา มันก็จะดีตามนั่นแหละ จบไปแล้วกับการเรียนวิชาของมอทั้งหมดมีอยู่สี่ตัวของเทอมนี้ ต่อมาจะเป็นวิชาสาขาวิชาคณะของดิฉัน วิชาคณะของดิฉันเรียนสามตัวจ้ะเป็นคณิตล้วน <sighs> คณิตล้วนอะคุณแม่นึกออกใช่ปะแล้วแคลคูลัสก็ยังอยู่กับฉันต่อไปอะฉันมีเรียนแคลคูลัสสอง stat สองแล้วก็ linear ค่ะ เรามาเริ่มกันวิชาตัวร้ายคงจะเป็นปีศาจในชีวิตของดิฉันตลอดไป นั่นก็คือวิชาแคลคูลัสสองหรือว่า เอ็ม เอ็ม เอ หนึ่งศูนย์สอง เอ็ม เอ็ม เอ หนึ่งศูนย์สองนะจ๊ะ คือจะบอกว่า คือไม่รู้ว่าเพราะว่าเราเรียนออนไลน์หรือเปล่าหรือว่าอะไร คือเราเรามีอาจารย์สอนเราอะสองคนเว้ย คือสองคนคือแบ่งออกเป็น midterm คนหนึ่งแล้วก็ final อีกคนหนึ่งใช่ป่ะ คือมันก็ต้องแล้วแต่ดวงว่าเราจะได้อาจารย์คนไหนมาสอนเราอะไรเงี้ย แต่ว่าโชคดีมากๆที่แคลอาจารย์ทั้งสองคนอะสอนดีแบบประเสริฐมากนึกออกปะ คืออาจารย์สอนดีแบบดีจริง แล้วคือจะบอกว่าเรื่องที่มันเรียนอะคือมันค่อนข้างยาก มันไม่เหมือน Cal หนึ่งที่เป็น feel แบบ Cal หนึ่งอ่ะคือเหมือนกับมหกเอ้ยเหมือนกับมปลายเหมือนมปลายที่เราเคยเรียน Cal กันมาแล้วอะแต่ว่าเพิ่มเติมให้มันเนื้อหามันลึกขึ้นแต่ Cal สองอะคือมันลึก แบบลึกมากๆคือมันไม่ได้หมายถึงว่าต่อยอดจาก Cal หนึ่งนะคือมันเอา Cal หนึ่งอะสมมติใช่ปะมันหาอะไรอะหาหา integrate อะสมมติคือการหา integrate Cal หนึ่งเป็นโจทย์หา integrate คือจบแต่ Cal สองอะข้อหนึ่งอะคือหมายความว่าเอา integrate วิธีการคิด integrate อะมาทำเป็น หนึ่งส่วนของของ Cal สองเท่านั้นอะไรเงี้ยคือความยากง่ายอ่ะมันก็เลยยากมากๆเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นเกี่ยวกับการวาดกราฟซึ่งเป็นกราฟแบบสามมิติคือยิ่งวาดก็ยิ่งดูไม่ออกคือถ้าใครดูออกอ่ะจะดีมากๆคะแนนมันจะแบบจะพุ่งเลยอ่ะเพราะว่าวาดกราฟส่วนใหญ่จะเยอะแล้วมันก็ยากมากๆแล้วคือเดี๋ยวแพรวอ่ะจะขึ้นหัวข้อที่เรียนเอาไว้ไว้ข้างๆให้คนได้ดูกันแล้วกันเพราะว่าเผื่อใครอยากจะเอาไปสอดส่องก่อนว่าแบบ แคลคูลัสมันเรียนอะไรอะอะไรอย่างเงี้ยคือเราจะให้ทุกคนอะมาดูกันก่อนว่าเออสรุปแล้วอะคือมันเรียนอะไรมากแต่ว่าสำหรับแพรวิชาเนี้ยมันก็คงยังเป็นมหาโหดในชีวิตของดิฉันตลอดไปคือมันยากแบบมันยากอะคือพยายามเท่าไหร่มันก็ได้เท่านี้อะนึกออกใช่ปะขนาดเรียนออนไลน์ซึ่งข้อดีของการเรียนออนไลน์ในวิชาที่เป็นของวิชาคณะนะคืออะไรรู้ปะ สามารถกลับมาดูย้อนหลังได้จากแม่ คือแบบฉันปลื้มมากตรงนี้ในจุดนี้คือฉันนะก็เลยได้มีโอกาสแบบมาดูย้อนหลังเวลาดิฉันจะสอบอะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นตัวช่วยที่ทำให้คะแนนฉันแบบก็ดีขึ้นจึงนึงแต่คือแบบ มันยากอะไม่รู้จะพูดว่าไงคือไม่ว่าจะไปถามใครก็จะให้ทุกคนน่าจะพูดว่าแคลคูลัสสองยาก คือถ้าใครบอกว่าผ่าน Cal หนึ่งมาได้ Cal สองก็น่าจะปลอดภัยดิฉันไม่ใช่ไม่ใช่ดิฉันแน่นอนคือมันยากจริง มันยากแบบยากจริงนะจ๊ะคุณแม่ต่อมาเป็น stat ละกัน stat สองคือเราเทอมที่เราก็เรียน stat หนึ่งไปพอจบจาก stat หนึ่งก็ต้องมาเรียน stat สองซึ่ง stat สองของดิฉันเนี่ยถือว่าทำออกมาได้ดี ไม่ได้หมายถึงว่าดิฉันได้เกรดดีแต่ดิฉันทำคะแนนออกมาได้ดีเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ stat สองน่าจะเป็นวิชาที่ง่ายที่สุดแล้วของวิชาคณะ เพราะว่ามันไม่ได้ยากมากจนเกินไปคือมันเป็นวิชาที่ค่อนข้างเป็น pattern เป็น step ทุกสิ่งทุกอย่างคือมันจะบอกเป็นแบบเป๊ะๆเลยเว้ยสมมุติถ้าถามว่าถ้าถามแบบว่าหาค่าประมาณหาค่าประมาณใช่ปะในบทสมมติบทห้าหาค่าประมาณเราก็ไปหาสูตรหาค่าประมาณของบทห้าเว้ยแล้วมันก็จะมี pattern ของมันว่าต้องคิดยังไงบ้างเราแค่เอาสูตรนั้นมาแทนค่าเอาเลขมาแทนค่าแล้วก็กดเครื่องคิดเลขจิ้ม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 เท่านั้นได้คำตอบเยี่ยม บะพอเทียบกับ cal สองคือแบบ ฟ้ากับเหวคือมันต่างกันเยอะมากคือ stat สองคือมันเป็น อะไรที่ถ้าไม่จิ้มเครื่องคิดเลขผิดก็จะไม่ผิดเพราะว่าทุกอย่างค่อนข้างที่จะเป็น pattern แบบ pattern มากๆแล้วก็คล้ายกับช่วงหลังๆของ stat หนึ่งเพราะฉะนั้นแล้วว่าอย่าไปกังวลใจว่าแบบเอยมันจะยากเกินไปไหมคือถ้าถ้าอ่านหนังสือดีๆอ่ะแล้วจับจุดมันได้อ่ะว่าแบบถ้าโจทย์ถามแบบนี้ต้องใช้สูตรไหน อะไรเงี้ยคือจะทำได้เลยเพราะว่าโจทย์มันบอกตรงตัวเว้ยมันไม่พลิกแพลงเลยว่าแบบ อะไรยังไงอ่ะคือมันถ้าถามไก่ก็คือไก่ถ้าถามไข่ก็คือไข่อ่ะคือถามอะไรตอบอย่างนั้นเลยอะอะไรเงี้ยไม่ต้องพลิกแพลงให้มันมากความนะจ๊ะวิชานี้คือสามารถถ้าอยากเก็บเกรดวิชาคณะคิดว่าเกรดตัวนี้น่าจะพอโอเคน่าจะเป็นตัวที่จะเราไปเก็บได้ไม่ใช่ให้มันมาเก็บเราเนอะ ต่อมา linear linear ทุกคนแบบเฮ้ยคุณพี่คะคือ linear คืออะไร linear คือเชิงเส้นวิชาเกี่ยวกับเชิงเส้นใช่ปะเชิงเส้นมันก็จะเรียนเกี่ยวกับแบบวาดกราฟแล้วมันก็เป็นเส้นแล้วก็มีเรียน matrix คือมันไม่ใช่ matrix มัธยมละ matrix มัธยมมันก็คือแบบหา det บาบาบา something แต่ integrate เนี่ยคือ rho epsilon แบบ what rho epsilon คืออะไรเกิดมาไม่รู้จักเราจะได้มารู้จักในวิชานี้จ้ะ มันมันแบบคือเรื่องอะไรมันไม่ได้ยากเบอร์นั้นมันไม่ได้ยากแบบ cal ที่แบบเราต้องคิดเยอะแต่มันยากในกรณีของความที่ โจทย์อะมันพลิกแพลงได้ง่ายคือโจทย์อะคือถ้าเราฝึกคือวิชาเนี้ยเขาบอกว่าเราควรที่จะต้องแบบฝึกทำบ่อยๆยิ่งฝึกทำบ่อยเท่าไหร่ยิ่งเห็นโจทย์เยอะมากแค่ไหนเรามีโอกาสที่จะทำเกรดได้ดีมากเท่านั้นเพราะว่ามันมีโจทย์หลากหลายรูปแบบที่เราจะต้องเจอมากแล้วคือถ้าเรายิ่งทำโจทย์บ่อยๆอ่ะคือหมายความว่าโจทย์ก็จะผ่านตาบ่อยๆใช่ไหมเราก็จะพอจับใจความได้ว่าโจทย์แนวนี้ก็จะต้องคิดประมาณนี้ทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นอ่ะแนะนำว่าถ้าอยากเก็บ วิชาเนี้ยก็ควรที่จะทำโจทย์บ่อยๆฝึกทำโจทย์เยอะๆแล้วก็จะช่วยเราได้เยอะมากๆที่สุดในโลกเลยค่ะคุณแม่ หมดไปแล้วกับวิชาที่ดิฉันได้พูดถึงเกี่ยวกับวิชาคณะวิชามอ something แต่เทอมนี้ฉันไม่ได้เรียนเพียงเท่านี้ฉันไม่ได้เรียนแค่นี้ฉันมีเรียนวิชา เอฟ ดี นั่นก็คือวิชาเลือกเสรี วิชาเลือกเสรีเนี่ยทุกคนอะจำเป็นที่จะต้องเรียนคนละหกหน่วยกิตหกหน่วยกิตก็คือเอ่มสองวิชาก็คือวิชาละสามหน่วยกิตใช่ปะอันนี้คือทุกคนในมอจะต้องเรียนนะแต่ว่าเราสามารถเลือกวิชาเสรีได้ตามที่เราใจเราต้องการซึ่งความที่ดิฉันเลือกเนี่ยดิฉันก็ไม่รู้ว่าเราจะเรียนวิชาอะไรดีแล้วก็เลยแบบถ้างั้นก็ต้องเอาวิชาที่มันเก็บเกรดได้ง่ายที่สุดถูกปะก็ไปเจอวิชาหนึ่งมาก็คือวิชาที่ชื่อว่า เอฟ ดี สองหนึ่งหนึ่ง หรือ เอฟ ดี สองหนึ่งหก คือมันมีสองชื่อก็คือเทคโนโลยีการอาหารในชีวิตประจำวัน วิชาเนี้ยแนะนำลง เพราะว่ามันเก็บเกรดง่ายมาก คือได้ A ง่ายมากๆ แต่คือไม่แน่ใจด้วยความที่มันเป็นออนไลน์ด้วยหรือเปล่าทำให้ความยากง่ายมันมันขึ้นอยู่กับอะไรแบบนี้ เพราะว่าสิ่งที่เราพบเจอคืออาจารย์อะจะส่งคลิปมาให้เราเรียน คือไม่ได้เรียนแบบ เรียนออนไลน์แบบ แบบได้เรียนเลย แต่คืออาจารย์จะส่งคลิปมาให้ ทุกอาทิตย์ อาทิตย์ละหนึ่งคลิปถูกไหม แล้วอาจารย์ก็จะให้ทำรายงานเป็นกลุ่ม ซึ่งรายงานอ่ะจะให้ทำแบบอาทิตย์เว้นอาทิตย์เว้ย คือถ้าเราทำรายงานเนื้อหาครอบคลุมอ่ะ ก็คือจะได้คะแนนเลย คือคะแนนมาจากรายงานล้วนๆ แล้วก็ ความเร็วของการส่งรายงาน เพราะฉะนั้นแล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องกังวลว่าแบบ วิชานี้มันจะมีสอบหรือเปล่าคะ วิชานู้นจะมีอะไรเงี้ย คือวิชาเนี้ยไม่มีสอบ เป็นรายงานล้วน คะแนนรายงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือถ้าทำรายงานครบส่งตรงเวลา เนื้อหาครอบคลุม ได้คะแนนเลย เยี่ยมมาก คิดว่าทุกคนน่าจะแบบได้ A แน่ๆ ถ้าทำ ถ้า ถ้า ถ้าทำตามที่แบบพูดไปอ่ะ เพราะว่าวิชาเนี้ย ดีจริง ง่ายจริง แล้วก็สนุกจริง เป็นอาจารย์ที่ เป็นวิชาที่มันเรียนเกี่ยวกับอาหารนะ อาหารในชีวิตประจำวันว่าแบบแพคเกจจิ้งอะไรในการถนอมอาหารไปยังไง คือ เนื้อหาของรายงานก็ไม่ได้ยากด้วยนะ คือสามารถค้นหาใน Google ฟังจากคลิปที่อาจารย์พูด แต่อาจจะ มีความลำบากในช่วงนี้นิดนึง คือเราอาจจะต้องไปหาซื้อผลิตภัณฑ์อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มาถ่ายลงรายงาน ซึ่งในภาวะโควิด ตอนนี้การหาซื้อผลิตภัณฑ์โดยการออกไปนอกบ้านมันก็ค่อนข้างเป็นอุปสรรค แต่ว่าเราไม่ได้รู้สึกว่ามันแบบลำบากอะคือมันมันก็สามารถทำได้อะไรอย่างเงี้ย เราแนะนำว่าถ้าอยากจะเรียนเสรีอะก็คือให้เลือกวิชานี้เป็นลำดับต้นๆเลย เพราะว่ามันมันดีจริงๆอะ โอเค มันก็หมดไปแล้วกับ part ปีหนึ่งเทอมสองคณิตศาสตร์การจัดการ เฮ้ยดิฉันเรียนหกตัวนะเทอมเนี้ย แต่ว่าเกรดยังออกไม่ครบ แต่ว่าอยากจะมาพูดให้ทุกคนได้ฟังก่อนเพื่อประกอบการตัดสินใจ เพื่อให้ทุกคนได้รู้ว่าจะต้องพบเจออะไรบ้างในอนาคตกับน้องๆที่จะมารุ่นถัดไปนะคะ แต่ว่ายังไม่หมด ยังไม่หมดเพียงเท่านั้น เพราะว่าดิฉันน่ะลงเรียนซัมเมอร์ด้วย ก็คือณตอนนี้นะ ตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดิฉันได้เรียนซัมเมอร์ ขอบอกเลยนะว่ามันแบบ เรียนเสรีซัมเมอร์ใช่ไหม เพราะว่าเราต้องเรียนเสรีให้มันครบหกหน่วยกิต ก็เลยเหลืออีกสามหน่วยกิตแหละ ก็คือก็เลยเอามาลงตอนซัมเมอร์เทอมนี้ รู้สึกว่า ก็ไม่ได้อยากแนะนำมากนัก แต่คือตอนนั้นไม่มีทางเลือก คือตอนนั้นไม่มีอะไรให้ลง ก็เลยต้องลง คือเรียนวิชา เอ็ม ยู สองร้อย คือวิชา Introduction Music ก็คือดนตรีพื้นฐาน ซึ่งมันจะแบ่ง part ออกเป็นสอง part ก็คือดนตรีไทยกับดนตรีสากล ซึ่งแพรวอะได้ผ่านพ้นจากการเรียนดนตรีไทยไปแล้ว ตอนนี้กำลังเข้าสู่ดนตรีสากล คือดนตรีไทยขอบอกเลยว่ายาก คือ คือจริงๆอ่ะมันเป็น quiz หลังหลังเรียนแหละการเก็บคะแนนจะเป็น quiz ซะส่วนใหญ่หลังเรียนแล้วก็มาจากรายงานซึ่งเราอ่ะมองว่า quiz ตัวเนี้ยคือมันยากจริงคือ คือมันไม่ใช่แค่ feel แบบประวัติดนตรีประเภทดนตรีมีอะไรดนตรีใช้ทำเพื่ออะไรแต่ว่าคือมันมีเยอะกว่านั้นตรงที่เรารู้สึกว่ามันยากจริงคือ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ศัพท์ทางดนตรีไทยอ่ะคืออาจารย์จะให้เราฟังคลิปตีระนาดซึ่งระนาดแต่ละจังหวะก็จะมีคำเรียกที่ไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วใน quiz อันนั้นน่ะก็คือมีให้ให้ฟังคลิปดนตรีแบบตีระนาดแล้วก็ฟังว่ามีจังหวะอะไรบ้างอะไรเงี้ยในรายงานก็จะ feel แบบนั้นเหมือนกันซึ่งเรารู้สึกว่าเอ้ยมันยากอ่ะแม่หนูไม่รู้ว่าทำไงดีอ่ะคือมันยากเด้อแต่คือแต่คือรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้มัน หมายถึงว่ามันมีแค่จุดนั้นอะที่ที่เรารู้สึกว่ามันยากแต่ว่าจุดอื่นๆหลายๆอย่างคือเราก็รู้สึกว่าโอเคเราพอพอต้านไหวแล้วพอแบบพอโอเคอยู่แต่ว่าจุดเนี้ยอะไรเงี้ยคือมันยากจริงมันแบบยากจริงอะไรเงี้ยของดนตรีไทยส่วนดนตรีสากลหลังที่เรียนมาประมาณ หนึ่งคาบถ้วนก็รู้สึกว่าภูมิใจพอใจโอเค yes เลยแบบคือ คือเข้าใจป่ะว่าดนตรีไทยอะคืออาจารย์จะเปิดคลิปตัวอย่างให้เราฟังเว้ยแล้วคือเราฟังเท่าไหร่มันก็ยังฟังไม่ออกเพราะมันเป็นเสียงระนาดฆ้องปี่ซออู้ อะไรอย่างเงี้ยคือเราฟังไม่ออกแต่พอเป็นดนตรีสากลอะ ความรู้สึกของการฟังอะคือสำหรับแพรนะคือมันฟังง่ายขึ้นคือ มันฟังง่ายแบบมันรู้ว่าอ๋อนี่คือช้านี่คือเร็วฟังแล้วนึกถึงอะไรคือมันนึกออกแต่พอเป็นดนตรีไทยคือฟังฟังแล้วก็นึกไม่ออกมันก็เลยทำให้เรารู้สึกแบบกดดันในการทำ quiz แต่ละครั้งสำหรับดนตรีไทยซึ่งดนตรีสากลอะลองทำ quiz แล้วนะคือ quiz อาจารย์ไม่ได้ยากด้วยแบบ ส่วนใหญ่อาจารย์ก็ถามว่า feel ที่เราฟังอ่ะเรารู้สึกยังไงเราชอบดนตรีอันไหนที่อาจารย์เปิดให้ฟังเราอะไรยังไงอะไรเงี้ยส่วนใหญ่มันจะเป็นคำถามอะไรพวกเนี้ยซึ่งแพรมองว่าอาจารย์น่าจะทุ่มเทไปกับการเก็บคะแนนจากรายงานมากกว่าเพราะฉะนั้นถ้าเราทำรายงานให้มันได้ดี เราก็น่าจะได้เกรดดีตามแต่ว่ามันก็จะมีความยากง่ายอะไรประมาณเนี้ยที่เราต้องแบบฟังอะไรเงี้ย ซึ่งรู้สึกว่าถ้าใครอยากเรียนอ่ะก็โอเคเรียนได้แต่ถ้าอยากเก็บแบบ A แน่ A ชัวร์วิชาเสรีฉันควรจะได้ A อะไรเงี้ยก็ยังรู้สึกว่ายังไม่อยากแนะนำเพราะว่าไม่แน่ใจว่ามันจะได้ไหมเพราะว่าเท่าที่เรียนมาก็ยังยังไม่มีความแน่ใจในตัวเองเลยว่าตัวเองจะทำให้มันได้ A หรือเปล่านะคะก็หมดไปแล้วกับการเรียนปีหนึ่งเทอมสอง X Summer ของดิฉัน มันก็มีวิชาเรียนคร่าวๆประมาณนี้แล้วแต่ชั้นปีแล้วแต่บุคคลที่จะเรียนที่ไม่เหมือนกันจะเรียนแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นแพรก็จะมารีวิวให้ทุกคนฟังเรื่อยๆ ถ้าใครอยากฟังก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้แพรด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจติดตามให้ด้วยเราจะพยายามมาอัพคลิปให้ทุกคนฟังบ่อยๆ เพราะว่าที่ที่อยากจะอยากทำแต่ว่าทุกคนต้องรอหน่อยนะคือพยายามอย่างสุดความสามารถแล้วแล้วก็จะลงคลิปแบบนี้ไปเรื่อยๆฝากติดตามทุกคนด้วยฝากติด เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะฝากให้ทุกคนติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย